สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนพัดลม เพดานมันไม่ส่ายนะครับ ก็ไม่ยากครับ ถอดพัดลมเพดานออกมาแล้วก็ ถอดเอามอเตอร์ แล้วก็ ดูไซส์ของมอเตอร์ว่าลูกเก่ามัน แบบแบบไหนแล้วครับแล้วก็ไปซื้ออะไรมาเปลี่ยนนะครับ มาดูวิธีการครับ พัดลมเพดานไม่ส่าย การเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมส่ายนะครับ หลังจากที่เราถอดตัวมอเตอร์ ตัวพัดลมออกมาจากเพดานนะครับ มันจะมีอยู่สามสายนะครับ สายนี้นะครับ สายไฟนะครับสามเส้น สายตัวดำนี่เป็นมอเตอร์ส่ายนะครับ นี่เป็นมอเตอร์ธรรมดา เมื่อถอดออกมาแล้วก็จำให้ได้ว่าสายไหนเป็นสายไหนนะครับ จากนั้น มันจะมีน็อตยึดตัวสีดำนี่อยู่นะครับสี่ตัว เราก็ถอด ถอดตัว สีดำนี้ออกมานะครับ ถอดน็อตออกมาสี่ตัวนะครับ ถอดมาแล้วก็ยกอันนี้ขึ้นมาตรงๆ จากนั้นใช้ไขควงนะครับ ตัว มอเตอร์ตัวนี้สายสีขาวกับสีเหลืองนะครับ ไขควง ไขออกแล้วก็ถอดตัวนี้ออกมานะครับ มันจะมีน็อตยึดมอเตอร์อยู่สองตัวนะครับ แล้วก็สลัก สลักยึด ตัวมอเตอร์อยู่นะครับ ก็แค่ถอดสลักออกมาเท่านั้นเองนะครับ มันเป็นสลัก แบบนี้นะครับ แค่ บีบให้มันตรงๆแล้วก็ดึงออกมา มันก็จะได้ ตัวนี้ก็เป็นอิสระนะครับ ไม่อยู่กับแกนของมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอิสระแล้ว เมื่อคลายน็อตออกเสร็จก็ถอดตัวมอเตอร์ออกมาแค่นี้เองครับ แล้วก็ซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนนะครับ ง่ายมาก สำหรับการเปลี่ยนมอเตอร์ ประมาณแปดสิบห้าบาท ร้านอมรมีขายนะครับ เนื่องจากว่ามันใช้งานไปแล้วก็ตัวพลาสติกข้างในมัน นี่ครับ มันจะรูดนะครับ เฟืองมันจะรูด มันจะทำให้การส่ายของมอเตอร์มันไม่ส่ายนะครับ ง่ายๆไม่ยากนะครับ แค่ถอด กิ๊บล็อกนะครับ ซึ่งมันมีตัวล็อกอยู่แบบนี้ นี่ครับ มันจะลึกล็อกกับตัวนี้อยู่แค่นั้นเองครับ เราก็ถอดสลักออกแล้วก็คลายน็อตสองตัว นะครับ ก็เปลี่ยนได้ละไม่ยากครับสำหรับการเปลี่ยนมอเตอร์ส่ายพัดลมเพดานนะครับ สำหรับมอเตอร์นะครับเมื่อถอดออกมาแล้วเราก็เพื่อความแน่ใจก็ให้ถ่ายรูปไว้นะครับ จะได้ไปซื้อส่วนมากก็ไม่เกินนี้นะครับ ห้าสิบหกสิบเฮิรตซ์นะครับ สี่จุดห้า วัตต์ สองจุดสี่ ถึง ห้า รอบนะครับ ได้มอเตอร์มาแล้วเรียบร้อยครับจากร้าน อมรนะครับที่อุบลราชธานีนะครับ นี่ครับ เก้าสิบห้าบาท อะไรง่ายๆก็ทำเองครับ บางอย่างก็ไม่ต้องถึงกับ ให้ช่างนะครับ เมื่อเรารู้ปัญหาว่าตัวไหนมันเสียก็ซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับ ถ้าไปให้เขาซ่อมก็ค่าแรงอย่างน้อยก็สามร้อยแล้วนะครับ ค่าอะไรอีกเก้าสิบห้า เก้าสิบห้าเนี่ยอาจจะไม่จบแค่นี้นะครับอาจจะมีค่าพาหนะอีกนะครับ สามร้อยสี่ร้อย อาจจะเป็นห้าร้อยนะครับแค่นี้ จากนั้นก็ใส่สาย เสร็จแล้วก็ คลายน็อตออกก็ยัดสายเข้าไปแค่นั้นก็จบครับ อันนี้ก็ เทปพันสาย ถ้ามันมีก็ มัดมัดเข้าไปครับ เสร็จ ประกอบ จากนั้นก็ใส่สลัก ตัวนี้กับแกน มอเตอร์นะครับ ก็เป็นอัน เสร็จเรียบร้อย ใส่สลัก กับมอเตอร์เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จ นำไปประกอบเพดานเหมือนเดิมครับ คันน็อตยึด ประกอบสาย เข้าที่เดิมก็เป็นอันเสร็จนะครับ ก็ประกอบสายไฟเข้าที่เดิมครับถ้ามีไขควงเช็คไฟก็ดีนะครับแบบนี้ จะได้รู้ว่าสายไหนมีไฟมีไฟหมดนะครับ ดูนะครับ มันจะมีกระแสไฟตลอดนะครับ ว่าเราไม่ได้ปลดคัทเอาท์ลงนะครับ ถ้าใส่ทีละสายไม่เป็นไร อันนี้ สวิตช์สายนะครับ ก็เรียบร้อย เตอร์ ไม่มีอะไรนะครับ มีขดลวด ไฟสองร้อยยี่สิบแล้วก็สนามแม่เหล็กนะครับ มันก็เกิดเป็นสนามแม่เหล็กแล้วก็เป็นแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กมันก็จะหมุนรอบนะครับสนามแม่เหล็ก นี่คือการทำงานของมอเตอร์ส่าย พัดลมเพดานนะครับ ตัวข้างใน ตัวข้างในก็คือตัวแม่เหล็กนะครับ แล้วก็มาขับเฟือง สี่ตัว แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ฝาปิดนะครับ ตัวสุดท้ายที่ฝาปิดตัวนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะทำงานแบบนี้นะครับ การทำงานของ มอเตอร์ส่ายพัดลมเพดานครับ ถ้าตัวใดตัวหนึ่ง เฟืองตัวใดตัวหนึ่งรูดมันก็ใช้งานไม่ได้นะ เห็นแล้ว เฟืองตัวนี้ มัน เฟืองตัวนี้มันเสียนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ อะไรทำได้ทำ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ เปลี่ยนมอเตอร์ส่ายนะครับด้วยตนเองไม่ยาก สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ